สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คครับผมจะมารีวิวครับ
กล่องสุ่ม10 บาทครับ
กล่องสุ่มบาทครับ
เร็ว
นี่
เขย่าหน่อยดิลูกเขย่า เขย่าให้เพื่อนๆดูหน่อย สองมือเลยลูกเขย่า มันมีอะไรเนาะ
ใช่มีอะไรต้องแกะอันนี้ก่อนนะ
ได้ครับหนูแกะเลย
เอ๊ะ เอ๊ะแกะ เอ๊ะ
ได้ไหมครับ
เอ๊ะ
ได้ไหมครับ
เฮ้ยมีกล่องอีกอันนึงอ่ะ
ได้ไหมลูก
มีกล่องอีกอันนึง
หนูแกะได้ไหมครับมาแม่ช่วยไหม
ไม่ต้องช่วย ดึงได้ เอ๊ะ เอะ
หนูแกะกล่อ๊งสีขาวเลยครับเห็นไหมกล่องสีขาวแกะได้ไหมครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวแกะเลยแกะออกเลยครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ดูสิมีอะไรข้างในมาให้แม่ดูสิ ดูสิล้วงมาอู้ อะไรอ่ะ <laughs> มีแบงค์เหรอลูก อู้แบงค์เต็มไปหมดเลย
แบงค์ของพวกนี่นะ
อ้าว
โอ้แบงค์
<laughs> แบงค์เต็มไปหมดเลย
เย้ เย้เย้เย้
หนูกล่องต่อไปเลยลูก อันนี้ ไหนลองแกะดูสิลูก อึ๊บ อึ๊บได้ไหมครับให้แม่ช่วยไหมครับ ให้แม่ช่วยไหมครับ
ไม่ต้อง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ต่อไปจะเป็นอะไรเป็นแบงค์เห็นไหม
ดูครับมันคืออะไรเนาะ
คืออะไร มันก็เป็นแบงค์อีกกัน
เป็นแบงค์อีกแล้วเป็นการ์ดเหรอลูก
การ์ดเล่นกันได้นี่
การ์ดใช่ไหม
การ์ด
การ์ดครับ
การ์ดครับ
เอาต่อไปลูก กล่องต่อไปเลยเอาสีไหนดี
ทีนี้ เอ๊ะ
เดี๋ยวนะดูสิ เดี๋ยวแม่เอาเก็บเนี่ย อะไรครับดูสิ
อะไร
อะไรครับ ดูสิ
ดูดิ
ดูสิคืออะไรครับ
โอ้ทำแค่นี้
ได้ป่ะลูก ให้แม่ดูสิคืออะไรเอ้ย คืออะไร คืออะไรคืออะไร มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ
แบงค์ใช่ไหมเนี่ย
อ้าวอะไรอ่ะแม่ดูสิ อ้าวให้แม่ดูสิวางก่อน มันคือตุ๊กตา กระดาษ
ตุ๊กตากระดาษเนี่ย
ตุ๊กตากระดาษลูก
ตุ๊กตากระดาษ
มันคือตุ๊กตากระดาษครับ
ใช่ครับ
ต่อไปครับ เอาสีไหนสีฟ้าต่อเนาะเขย่าให้แม่ดูดิ เออ
นี่อย่าเอาลวงมาดิ
ได้โอเคแม่แยกให้ลูกแม่แยกให้แม่แยกให้แม่แยกให้
นี่มันเป็นเบง
แม่เอาแยกมาตรงนี้แม่ถ่ายอยู่ลูกแยกมาตรงนี้เดี๋ยวคนอนุไม่รู้เหมือนปนกันเอาไว้ตรงนี้
อย่าคนนะ
ไม่ปนแม่แยกให้แล้วอ่ะ อ้าวแกะเลยลูกกล่องสีฟ้ามันมีอะไรเนี่ย
กลมสีฟ้า
ว้าว
โอ้ย
<laughs> ได้อะไรนะอันเนี้ย ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ จะเป็นอะไร เฮ้ย
เอ๊ะมันคืออะไรลูก ไหน ไหน
ว้าย
มันคืออะไรอ่ะ ได้ซองตังเปล่ามาดูสิ มีซองตังเปล่า เปิดดูดิ มีซองตังเลยไหม ไม่มี อ๋อเป็นซองอันนี้แม่นึกว่าซองตังเป็นซองการ์ดลูก
ส่งการ์ด
โอ้แม่ตกใจนึกว่าซองตัง นะเป็นซองการ์ดนะ
นี่ ส่งการ์ด
อ้าวอ้าวกล่องสีแดงเหรอลูก
ตรงสีแดง
กล่องสีแดงครับ
เปิดเลย เฮ้ย เอ้ย
เบาๆเลยลูก
ไอ้
โอ
แกะเอ้ย
้ เออ
เอ้ย
เออ
นี่จะคือ
มันคืออะไร มันคืออะไร อะไรอะลูกโป่งเหรอ
ลูกโป่ง
อ้าวกระเด็นเลย
อุ้ยนู่นเลย
กระเด็นร่วงไปเลย
โอ้ ย
อ่ะสีชมพูต่อเลย
สีชมพูแกะ
อ้าวแกะ เออ
นี่
ได้อะไรเนาะ
สีชมพู
อ้าว แกะเลยลูกแกะอ้าว
โอ้โห
อ้าว
อย่างยาก
ยังยากใช่ไหมลูก
ไปแล้ว
อ่ะดูสิดูสิคือได้อะไรมา อ้าวออกไหม
เดี๋ยว
ออกไหม ออกไหม อีกแล้วตุ๊กตากระดาษอีกแล้วอ่ะไปกล่องไปกล่องอื่น ต่อเลยเร็ว เหลืออีกสองกล่อง
สองกล่อง
มาเดี๋ยวอีกสองกล่องเร็วอ่ะ มา
อันนี้ก่อนดีกว่า
ได้มีเลือกกล่องด้วย
เอาแกะ
ได้ไหมได้ไหม มันเป็นที่ เป็นไงลูกได้ปะ
ไม่ได้
แกะเลยแกะเลยแม่ช่วยไหม
อันนี้ก็ได้อันนี้มีได้
ได้อ่ะ อ่ะ อ้าว เดี๋ยว
อะไร อะไร
โอ้ได้อะไรอีกอะ โอ้ยได้แบงค์กับตุ๊กตากระดาษได้สองอย่างเลย ว้าว ฟลุกรวยเลย
ว้าว ฟุกรวยเลย
ใช่ไหมฟลุกรวยป่ะ
ใช่ฟุกรวย
รวยมาก
รวยมากเลยอะ ฟุกมีตังค์เยอะ
<laughs> หนู อ่ะกล่องต่อไปกล่องสุดท้าย
ฟุกรวย ของสุดท้าย
กล่องสุดท้ายครับ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊
อึ๊บ
บ เป็นเร็วเป็นฟุกรวยแล้ว
<laughs> รวยอีกแล้ว
ฟุกรวย
รวยมากเลยใช่ไหมลูก
รวยมากแล้ว
เห็นสิโอ้
โอ้
มีอะไรไหม อู้ หมดแล้วเหรอ หมดยัง
ฟุกรวย
รวยไหม รวยมากเลย
รวยมาก
อุ้ยหมดยัง หมดยังครับ ว้าวเทมาสิหมดยังดูสิ
อุ้ย
หมดแล้ว หมดแล้วครับอ้าวยังไม่หมดยังเหลือ ฟลุกรวยแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ฟุกรวยแล้วเย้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 
เดี๋ยวมาดูสิ ว่าเราได้อะไรกันบ้าง สรุปฟลุกได้ตังค์
สรุป
ได้
ได้ตังครับนี่เห็นไหม
อะไรลูกได้ตังค์แล้วก็ได้การ์ดได้ลูกโป่ง
เห็นไหม ฮะ ไม่ฟุกรวยแล้ว
ฟลุกรวยแล้วใช่ไหมครับ
นี่ครับ นี่ มีการ์ดด้วยนี่
<laughs>
นี่
ฟลุกได้การ์ดด้วย
ได้ด้วย
อันนี้มันของเล่นผู้หญิงอะลูกเนี่ยอันเนี้ยของเล่นผู้หญิง
มีลูกโป่งด้วย เฮ้ย
อะไรลูก ลูกโป่งไง โอ้ โอ้ ชอบปะครับลูก
แม่ดูดิ
ฟลุกรวยเลยเหรอฟลุกมีตังค์เยอะเลยใช่ไหมครับ
แม่ดู แม่ดูแม่ดูฟุกนะ
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> นี่ตุ๊กตากระดาษลูกอันเนี้ยเนี่ยหนู
แม่ดู
ฟลุกครับฟลุกครับอันนี้คือเรียกว่าตุ๊กตากระดาษ
<laughs>
ได้ยินแม่พูดปะ
แม่ดูแต่งเลย แม่ต้องบีบดูดิแต่งเลย
ครับผม
ดูนะพอเอาลมออกเหมือนเดิม
นะคะ
ครับ
ได้ตังค์
ได้ตังค์
ได้การ์ด
ได้การ์ด
ได้ลูกโป่ง
ได้ลูกบอล
ตุ๊กตากระดาษแล้วก็การ์ดค่ะ
ลูกตากระดาษแล้วก็ขาจ้า
น้องฟลุ๊ก
ครับ ดูนี่ เห็นไหม
รวยเลยใช่ไหมลูก
รวยแล้ว เห็นไหม มีตังค์เยอะขนาดนี้ด้วย
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ดูไปก่อน
<laughs>
รู้แล้ว
โอ้เต็มเลย
เดี๋ยวไปก็
ฟลุกรวยแล้วใช่ไหมครับลูก
รู้เลยครับ ใช่ครับ
<chuckles> ฟลุกรวยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ฟลุกรวยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<chuckles> <chuckles> แบงค์อะไรลูก
แบงค์พัน
โอ้เก่งมาก แบงค์อะไร
แบงค์พัน
ใช่เปล่าไหนแม่ดูสิยืนมาให้โอ้ใช่ด้วยแบงค์พัน บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ